น้ำผีคือกัน
ฮะ
<laughs> น้ำผี
น้ำผี ผีอยู่ไสถึงมาบอกแม่นแท้
เพิ่นได้มาแต่อันอหย่างก็ล่ะ ปูเวศ
ปู่เวสอยู่บนเขาบ่แม่
จ้ะ
อืม แต่ว่าพอรวยมันว่าเป็นผีเด็กน้อยที่มาบอกเพิ่น
เพิ่นเพิ่นถือคู่งวดเด้เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้คู่งวด
ครับ ครับ
แต่ว่าหากงวดบางอย่างนี่บ่ถือแต่ว่าของแม่น่ะถือ
ครับ
ตัวเดียวเลย แต่ว่ามันผิดตัวหนึ่งมันมันบอกอันเจ็ด สามศูนย์ก็เลยซื้อซื้อขึ้นซื้อลงเอาซื้อซื้อกลับเอาตัดสองตัวออก
เจ็ด อ๋อตัดสองโตว ก็เลยได้ศูนย์สามอืม ครับ งวดนี้เพิ่นมาบอกยังแม่
ท่านได้บอก
ส่วนมากเพิ่นจะมาบอกมื้อใดแม่
ยังว่าท่านได้บอกอยู่ ช่วงมอมอพุ่นล่ะ
อืม มอมอเพิ่นจะมาบอกเป็นวัดบ่แม่อยู่หม้องหั้น
มันเพิ่นเป็นคนที่อยู่ป่าเลยอยู่ภูเพิ่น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 อยู่ภูเพิ่น
เป็นเป็นคนนี่
มี มีอันแบบอัน แบบทรงอะไรไหม
อืม
แบบทรงเพิ่นถืองวดก่อนๆหัวที่ก่อนๆเพิ่นก็ถือว่าแม่นหน่อยเนาะ
เพิ่นมีอาสมอยู่บนเขาเลย
บ่ว่าแม่นว่ามีอาสมมีหยังแต่ว่าเพิ่น สิมันมีเส้นของเพิ่นน่ะแหม
ครับ เพิ่นอยู่บ้านใดครับเดี๋ยวนี้
เพิ่นบ่อันนั้นเด้แล้วเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นแบบว่ามันสิดังเพิ่นบ่ได้ให้บอกหยังน่ะแหม
อืม เพิ่นย้านมันดังบ่แม่ ก็บ่เป็นหยังดอก ก็มาคอยถามแม่เอาก็ได้เนาะ ถามแม่ได้มาจากเพิ่นเนาะ
แต่ว่างวดนี้ทันได้ได้อยู่แต่ว่าเพิ่น อันก็สิได้มาอยู่ดอกแต่บ่ทันได้ได้
ครับ อืม แสดงว่า ต้องมาไกลๆมื้อ
เลขบ่ได้มาหลายตัวเด้เลขมาตัวเดียว
ครับ
มาตัวเดียว
เป็น
แต่ส่วนมากก็เรื่องส่วนมากก็สิบ่ผิดบ่ผิดมันก็สิตรงๆมาเลยส่วนมากนะ
ครับ แสดงว่ามากับคนละจุดกับพ่อรวย
คนละจุด
อืม อันนี้ท้าวเวสสุวรรณ อ๋อ พ่อรวยว่าเป็นผีเด็กน้อยเพิ่นว่าอยู่อยู่ถ้ำจั่งบ่ครับ
พี่ทางพี่
ครับ
ทางอัน น้ำตกอัน อันนี้แหมที่น้ำตกที่เพิ่นสิเคียมนาเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นสิได้คู่งวดแต่ว่าเพิ่นเพิ่นคิวอยู่เด้
ครับ
นี่เพิ่นคิวคู่งวดอันเพิ่นพ่อใหญ่รวยนะ
ครับ
ในบ้านเพิ่นเพิ่นมื้อแลงเพิ่นก็มาดอก
อืม ต้องได้รอเพิ่นเนาะครับเนาะ
มื้อแลงเพิ่นก็มาเพิ่นว่าเพิ่นมานอนบ้านคู่มื้อ
ครับ
เพิ่นถือเพิ่นมาคู่งวด
ก็ ผมก็ถามอยู่ผมน่ะไปเจอกันอยู่งาน เพิ่นไปงานไอ้งานบุญอยู่บ้านมหาชัย
งานบุญอยู่บ้านมหาไซบ่
ครับ ผมเลยไปเจอเพิ่นว่าโอ๊ยถ้าเลขแม่นๆก็ไปเอาเด้อจั่งซี้แหม เพราะว่าผีเด็กน้อยจากภูเขา
ส่วนมากเราสิได้คู่งวดเพิ่นได้มาจากภูเขา
ครับ เพิ่นว่าเพิ่นไปนอนเอาเลยเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นนอนเพิ่นเพิ่นได้
ครับ
เพิ่นสิได้คู่งวดคู่งวดอันเลขเพิ่นเอามานะ
ครับ
น้อยงวดน้อยงวดสิ สิบ่ถูกนะแหม
ส่วนมากถูกหลายกว่าบ่ถูก
ถูกหลายแต่ว่าคันคน
ครับเพิ่นเพิ่นก็เว้าให้ผมฟังแบบนั้นครับ
ถ้าคนเล่นเล่นเป็นนะสิได้
ครับ
เลขที่เราเอามานะ ที่เพิ่นได้นะ
ครับ
อันนี้คือการนี่เลขที่เพิ่นเอามานี่ถ้าคนเล่นเป็นก็สิถูก
แสดงว่าคนละจุด
คนละจุด
แม่ได้มาอีกจุดหนึ่ง กับปู่เวส
ส่วนมากช่วงช่วงที่เล็กๆนะ แม่แฮ่งบอกทั้งถึงทั้งบนทั้งล่าง นั่งสมาธิเอา
บ่ครับ แม่ไปนั่งเอาเลย
นั่งอยู่เฮือนนี่ล่ะ นั่งอยู่บ้านนั่งสมาธินั่งสมานั่งไปนั่งมา
อ๋อ ครับ
มันก็สิมีอันนั้นของมันขึ้นมา
ครับ
บอกไปบอกไปบอกคนที่เขาซื้อ
ครับ
ช่วงมันช่วงมันออกศูนย์เก้าศูนย์สาม
ครับ
ช่วงช่วงก่อนๆนะก็ออกตรงๆมาเลย
ออกตรงๆเลย
เขาว่าเลขออกตัวนั้นอยากได้เอาเสื้อไหมเก้าศูนย์เก้าศูนย์สามศูนย์
อืมแต่ว่าส่วนส่วนมากเพิ่นบอกสองตัวแค่นี้เพิ่นก็พอจั่งซี้บ่ครับ
จ้ะ
แสดงว่างวดหนึ่งมีแค่ชุดเดียวป๊าดเพิ่นก็ให้แม่นแท้เป๊ะเลยบ่ครับแม่
ก็ เล่นช่วงที่มาดนๆแล้วบ่ค่อยนั่ง
ครับ
บ่ค่อยนั่งที่ที่มานั่งมือที่มันออกบางยานี่นั่งคืนหนึ่งนั่งคืนหนึ่งก็เลยได้เลขน้องที่เอาน้องเลยว่าเอาเลขตัวนี้มา
ครับ
น้องบอกก็เลยว่าซื้อเบิ่งกันนะก็เลยว่าก็เลยซื้อ
ครับ
ก็บ่เคยเล่นเลขนะนะบ่เคยเล่นเลขก็ได้ซื้อแล้วก็บ่ค่อยซื้อ
ที่แม่เว้านี่คือแม่นั่งอยู่นี่แต่ปู่เวทมาบอกแม่แม่นบ่
บ่ของเพิ่นต่างหากอันนี้อันนี้ของแม่ต่างหากลางเทื่อ
อ๋อของเพิ่น อ๋อของแม่ต่างหาก
ลางเทื่อแม่ก็ได้ลางเทื่อลางเทื่อแม่ก็บ่บัดนี้ก็เลยบ่ได้บอกคนก็เลยเลยบ่บอก
ครับ ครับ โอ้เป็นเลขของแม่เองนั่งสมาธิเอาเลยอยู่บ้าน
อันตอนนี้ตอนที่ที่ซื้อนี่ได้มาจากน้อง <coughs> น้องน้องสาวเอามา
ครับ ครับ
<coughs> เดี๋ยวมันเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเอามาอีกเพิ่นสิได้มาเพิ่นสิบอกอีกอยู่
น้องสาวอยู่ไสครับบัดนี้น้องสาวแม่อยู่ไส
เพิ่นเอามา บ่อันนั้นล่ะ
ครับบ่บ่บอกก็ได้ครับเนาะเดี๋ยวถามมีตัวเลขแล้วผมมันมาถามแม่ก็ได้
จ้ะ
เดี๋ยวผมจะแวะมาถาม
เพราะว่าเพราะว่ามันมันสิบ่อันนั้นเดะถ้าเว้าอัน
อ่ะก็รอติดตามเอานะครับ
<coughs> เว้าอันนั้นเลขมันสิเพี้ยนมันสิบ่อันมันสิบ่ตรง
อ๋อครับ
มันสิบ่ตรง
ยันบ่ตรงยันมันเพี้ยน
จ้ะ
แต่ว่าได้ทุกงวดอยู่
แต่ก็ได้คุงวดแต่ว่าแต่บ่ค่อยซื้อนำเพิ่นดอก
ครับ ครับ
แต่ว่าเป็นจั่งใดบ่ก็เลยอยากซื้องวดนี้ก็เลยซื้อน้องว่าบ่ต้องถามที่ไปที่มาซื้อเลย
อืมน้องสาวน่ะครับ
บ่ต้องถามที่ไปที่มาซื้อเลยบ่ต้องหาคนถามว่าได้เลขมาแต่ไสอันงวดบางอย่างน่ะงวดนี้บ่ทันได้บอกงวดนี้นะ
เพิ่นบอกตัวใด ครับ
งวดนี้ยังบ่บอก
อ๋อที่เพิ่นบอกอีหยังเกาะงวดที่ผ่านมา
งวดที่มันที่ผ่านมานั่นเจ็ดเจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์อ๋อก็มาตัดสองตัวก็โชคดีศูนย์สามนาะครับเนาะศูนย์สามสามศูนย์เพิ่นก็บอกแค่หางเดียว
ตอนนี้น่ะมันเลขได้มาส่ำนี้
อืม ครับ
ได้มาหลายตัวเดะ
แต่แม่นั่งเอาได้สองตัวเป๊ะบ่ครับ
ได้เออมันมันมาเลย
ครับ
อาจารย์อันอยู่วัดก็เลยว่า
ครับ
โยมแม่บ่ต้องไปบอกคนหรอกเพิ่นมาเพิ่นมาอันนั้นซื่อๆเพิ่นเพิ่นมาอันลองแม่ซื่อๆว่านั่งสมาธิสิแม่สิอันความความอันนั้นสิมีบ่สิอยากได้บ่จั่งซี้
ครับ จะนิ่งส่ำใดแม่นบ่ประมาณนี้เพิ่นมาทดสอบเบิ่ง
จ้ะ จ้ะ เพิ่นมาทดสอบก็เลยว่า
ครับ คนเว้าใส่หูเลยบ่แม่เวลาได้เลข
บ่ได้เว้าใส่หูเดะแต่มันเป็นโตขึ้นมาเลยเดะ
อืมแม่แนมเห็นเลย
มันเป็นมันรู้จักเลย
แม่นบ่ครับ แม่จะมองเห็นตัวเลขเลยแม่นบ่
มันถ้าเรานั่งได้บ่หาแต่ว่ามาขอเด้อข้อยสิบอกเจ้าเลยเจ้านั่งเอาเลย
ครับ ว่าจั่ง ฮะ
เจ้านั่งสมาธิเอาเลยเด้อ
สิเฮ็ดแบบใดแม่ผมก็แฮ่งอยากได้เด้อบอกผมแหน่
เจ้านั่งสมาธิเอาเลยนั่งสมาธินั่ง นั่งไปนั่งไปนั่งไปเราบ่ต้องคิดว่าอยากได้หยังมันสิมาเองของมันมันสิมาทดสอบเราเลย
ครับ
ว่ามันสิออกมันสิมันสิมาแม่นี่นั่งลองเบิ่งมามาหลายเดือนเติบ
อ๋อ ครับ
นั่งลองเบิ่งมาหลายเดือนเติบก็มาได้อีหลีเด้ถ้าเรานั่ง
โอ๊ยขนลุก
ถ้าเรานั่งนั่งสมาธินี่ได้อีหลีบ่ต้องไปหาว่า
ครับ <chuckles>
<coughs> ไปเอานำผู้อื่นนั่งสมาธิเอาเลย
ครับ ครับ
สวดมนต์แล้วนั่งสมาธิอธิษฐานจิตเจ้าของ
ครับ
<coughs> มันสิมา มันสิมา มันสิมาเลยมาโดยอัตโนมัติเลย
โอ้ยมันแม่มีเส้นบ่แสดงว่าแม่มีเส้นหยังสักอย่างเนี่ยนะเอาว่าบทคาถาสวดอะบทยาวบ่แม่
บ่ได้บ่ได้ว่ายาวอันสวดสัมมาอรหังซ้ำนี่
ครับ
สัมมาอรหังเต็มสัมมาอรหังนี่ก็หลายแล้วอันที่ที่เฮาสวดนี่บทบทนี่นะปาฏิหาริย์แล้ว
ครับ ครับก็นั่งนิ่ง
นั่งนิ่งๆมันสิมาเองของมันเลยมันสิมีปลื้มมันสิมี
ๆครับ
มาแล้วมันสิมันนั่งได้
ครับ
แล้วบัดนี้อยู่มาอยู่มาก็เลย มันสิเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่ดอกไปจำศีลไปหยังก็ไปแล้วมาก็มานั่งอยู่เรือน
ครับโอ้คุณแม่ก็สายบุญ
ไปไปนำสายบุญ
อืม ครับอ๋อแสดงว่าสายบุญเพิ่นก็ให้โชคเนาะครับแม่เนาะมักทำบุญก็ซั่นสรุปแล้ว
มักทำบุญ
ครับ
สายบุญไปสวดมนต์อยู่วัดหนองยางใต้หนองยางนั่นก็พากันไป
ครับ
อยู่นี่ก็ไปสวดมนต์ไปสวดมนต์อยู่เรื่อยไปว่าแต่ว่าซุมไปนำกันกับเพิ่นก็บ่ค่อยบ่บ่ได้คือแม่นี่แหม
อืมก็จังว่าสสรุปแล้วแม่มีเซนส์ผมว่าคนอื่นก็ไปนำกันอยู่หั้นบ่ได้แม่นบ่ไปนั่งนำกันอยู่แม่นั่งเอาอยู่เรือนเลยส่วนมาก
จ้ะบ่ได้ นั่งอยู่เรือนเลยหลังนะ
ครับ
นั่งอยู่หลังไหนนั่งนั่งมันสินั่งได้เด้
ครับ อืมส่วนมากแม่จะนั่งเอามื้อใดจะได้ตัวเลขมื้อใดจั่งซี้ไหมครับ
บ่ได้บ่ได้รู้ว่าสิได้มื้อใดแต่ว่ามันมาเองของมันนั่นแหมได้มาได้มาอาจารย์อาจารย์ที่อยู่วัดเลยว่า
อ๋อ ครับ
บ่ต้องโยมแม่เพิ่นมาเพิ่นมาทดทดสอบโยมแม่ซื่อๆอันเนาะโยมแม่บ่ต้องไปบอกผู้ใดซื้อดอกเลขนะเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ อืมให้เชื่อเลยครับ
ไปบอกไปเฮ็ดบุญอยู่บ้านโคกภูก็เลยบอกเขาว่าบ้านขุนเฮดเขาเจ้าถามว่าเลขเลขตัวใดมาก็เก้าศูนย์เลยล่ะก็บ่ได้ยากเดะอยากได้ก็ซื้อเอาเก้าศูนย์สามศูนย์
ครับ ครับ ตรงเป๊ะศูนย์เก้านั่นบ่ครับที่มันออกข้างล่างศูนย์เก้าอ๋อ
เลขมาออก เลขมาออกก็ว่าเฮ้ยยังมาโอ้มาออกอีหลีติซั่นน่ะฝัน
ครับ <chuckles>
ฝันว่าแม่นเจ้าของมามันฝันคิวมันฝันคิวปานนี้แล้วก็เลยว่าจั่งซี้
ครับอืม อันงวดนี้แม่ในใจมีตัวหยังแน่ฝาก เอฟ ซี เพิ่นแน่
งวดนี้บ่
ครับในใจที่แม่
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด ครับมีสองตัวนี่
เจ็ดแปดสี่เจ็ดแปด
สามตัวสี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด
อืมครับ อ่ะสำหรับเดี๋ยวผมจะมาตามอีกเรื่องแม่เพื่อแม่นั่งได้เดี๋ยวผมจะแวะ มาถามแม่อีกทีนึงให้แบ่งปัน เอฟ ซี เด้อเพื่อเพิ่นโชคดีนำ
มันก็บ่ได้อันมั่นใจเด้เพราะว่ามันเป็น มันมันมันเป็นในอันความของเจ้าของที่คิดไปที่แบบที่ว่านี่มันก็เลยคิดว่าเลขมันต้องมาเจ็ดแปดสี่เจ็ดแปด
ครับ อืม ครับ สี่เจ็ดแปดครับอืมคุณแม่เพิ่นก็เป็นคนมีเส้นอยู่เนาะ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อ่ะสี่เจ็ดแปดส่วนมากจะถูกสองตัวหรือสามตัวส่วนมาก
จ้ะ
ตรงๆอ่ะเคยได้โชคสามตัวหรือสองตัว
สองตัว
อ๋อสองตัวเขาก็ตัดเอา สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่เนาะแม่เนาะเจ็ดแปดแปดเจ็ดแต่แม่เน้นตัวได้ก่อนเจ็ด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดอ่ะ อ่ะก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับสำหรับพ่อรวยผมจะต้องรอเพิ่นเนาะครับเนาะ
จ้ะแมลงเพิ่นก็มาดอกจ้ะ
ครับ อ่ะขอบคุณในไลฟ์แม่
จ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมีเซนส์งวดที่ผ่านมาให้ เจ็ด เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์นะครับตอนนี้เพิ่นก็เดี๋ยวแอดมินจะมาตามให้ใหม่ด้วยครับเดี๋ยวเลขนั่งสมาธิของคุณแม่นะครับผมก็ลืมถามซื้อเพิ่นนะครับแต่ว่าเพิ่นให้แนวทางมาเป็นสี่เจ็ดแปด เน้นๆนะครับคือเจ็ดแปดเม็ดเดียวนะครับสำหรับแนวทางวันที่สิบหกมีนาคมนะครับอันนี้ก็ให้ตัดวินวินเอาด้วยครับเดี๋ยวมันจะมีเจ็ดแปด แปดเจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดสี่และสี่แปด แปดสี่นะครับ นี่เป็น แนวทางรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่สิบ หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับถ้าภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดก็ ขอโทษด้วยนะครับ ผู้ใดเขามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับ เป็นแนวทางของคุณแม่มีเซนส์นะครับในแนวทางมางวดที่ผ่านมาได้ศูนย์สามนะครับ เจ็ด